สวัสดีครับเด็กๆพบกันเช่นเคยกับนิทานท้ายสัปดาห์วันศุกร์ นิทานสนุกสนุกกับปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง วันนี้เสนอเรื่อง แก้วหน้าม้า กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองที่งดงามเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองมิถิลา ปกครองโดยท้าวภูวดลและพระนางนันทา ทั้งสองพระองค์มีพระโอรสชื่อพระปิ่นทองซึ่งหล่อเหลาเอาการอยู่ทีเดียว ชาวเมืองรักใคร่พระองค์มากส่วนที่ท้ายเมืองมีหญิงชาวบ้านผู้หนึ่งตอนเธอตั้งครรภ์เธอได้ฝันเห็นนางฟ้าได้มามอบดวงแก้วให้กับเธอ เมื่อเธอคลอดลูกออกมา เธอก็มีลูกเป็นผู้หญิงเธอจึงตั้งชื่อให้ว่าแก้วแต่เนื่องจากว่านางเกิดมา มีหน้าเหมือนม้า ชาวบ้านจึงเรียกเธอเสมอว่าแก้วหน้าม้า วันหนึ่งพระปิ่นทองออกไปเล่นว่าวแต่ลมแรงทำให้ว่าวหลุดปลิวไปไกล ไปถึงบริเวณที่แก้วกำลังเล่นอยู่พอดี แก้วเก็บได้และเมื่อพระปิ่นทองตามมาขอคืนแก้วจึงขอสัญญาว่าถ้าอยากได้ว่าวคืน ต้องสัญญากับฉันก่อนว่าจะต้องแต่งฉันไปเป็นพระมเหสี พระปิ่นทองโกรธมากแต่จำใจรับปากเพราะอยากได้ว่าวคืนพอกลับถึงวังพระปิ่นทองก็ลืมสัญญานั้นเสียสิ้นส่วนแก้วก็รอแล้วรอเล่ารอจนหลายวันไม่เห็นพระปิ่นทองมารับตามที่สัญญาไว้สักทีจึงให้พ่อแม่ไปทวงสัญญาที่วัง ท้าวภูดลพอทราบเรื่องก็โกรธเป็นอย่างมาก แต่พระนางนันทาก็ทัดทานไว้ในที่สุดพระปิ่นทองก็ยอมรับที่จะพาแก้วเข้ามาในวัง แต่แก้วก็ได้ฝากมาบอกว่า ถ้าจะมารับนางต้องเอาวอทองมารับให้สมกับตำแหน่งมเหสีเชียวนะ ในที่สุดแก้วก็ได้นั่งวอทองสมใจ แต่เมื่อพอแก้วเข้าไปในวัง ท้าวภูดลได้เห็นหน้าตาน่าเกลียดเหมือนม้าของแก้วเท่านั้น ท้าวภูดลก็โกรธและคิดจะกำจัดแก้วเสียจึงออกอุบายขึ้น เอาละ เมื่อลูกชายของข้า ไปสัญญากับเจ้าไว้ ว่าจะแต่งงานด้วย แต่หากว่าเจ้าและลูกชายของข้ามีบุญต่อกัน ข้าจะขอให้เจ้า ไปชะลอเขาพระสุเมรุมาถวายข้า ถ้าเป็นไปได้ข้าจะจัดพิธีแต่งงานให้เจ้าแล้วให้ อภิเษกสมรสกัน เด็กๆครับ คำว่าชะลอเขาพระสุเมรุ นั่นก็หมายถึงการดึงหรือการฉุดลากเขาพระสุเมรุนั่นเองนะครับ แก้วจำต้องเดินทางเข้าไปในป่าลึก แล้วก็ไปพบกับอาสมของพระฤาษี พระฤาษีก็มีความเมตตาต่อแก้วเป็นอย่างมาก ได้ถอดหน้าม้าออก แล้วมอบเรือเหาะ พร้อมอีโต้วิเศษ เพื่อไปยังเขาพระสุเมรุ ด้วยของวิเศษ ที่พระฤาษีมอบให้กับแก้ว แก้วสามารถที่จะลากเขาพระสุเมรุไปถวายท้าวภูวดลได้สำเร็จ และในที่สุดท้าวภูวดลก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธ คำสัญญาที่เคยให้ไว้กับแก้วได้ ท้ายที่สุด ท้าวภูวดล จำต้องจัดพิธีอภิเษกสมรสให้กับแก้วและพระปิ่นทอง ได้ครองคู่กัน สืบต่อไปยังเมืองมิถิลา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความดีและความจริงย่อมชนะ แม้แก้วจะถูกดูถูกเพราะหน้าตา แต่เธอก็มีจิตใจดีและเก่งกล้า จนในที่สุดก็ได้รับความสุขสมดังใจ สนุกกันไหมล่ะครับเด็กๆ และพบกันใหม่กับ นิทานท้ายสัปดาห์วันศุกร์ อย่าลืมเป็นเด็กดีของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือกันนะครับ สวัสดีครับ